And I'll keep it hush.
เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ แล้วมีกับผมนะฮะ FK Star Game แล้วมีเกม Minecraft PE นะครับเวอร์ชัน 15.0 นะฮะไม่ใช่ดิ 0.15.0 นั่นเองนะครับ ยังเป็นตัวบิวนะ ยังไม่ตัวเต็มนะครับ ก็ได้เพิ่มอะไรมาหลายอย่างนะ ซึ่งผมไม่ได้รีวิว โอเค นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนสร้างลิฟต์แบบเลือกชั้นได้นะครับ ก็นะ ผมได้เอามาประยุกต์ลงใน PE นะครับ มันเป็นต้นแบบจาก PC ซึ่งการวางวงจรจะไม่เหมือนกันนะครับ เอาเดี๋ยวนี่ครับ พูดถึงก็เจอบั๊กเลยท่านผู้ชมนะ ก็มันอาจลิฟต์เนี่ยมันอาจจะมีบั๊กบางอย่างนะครับ เพราะว่า เวอร์ชันเนี่ยมันยังไม่ใช่ตัวเต็มนะ มันก็อาจจะมีบั๊กมั่งเนี่ย อย่างเงี้ยครับ บั๊กอีกแล้ว บั๊กอีกแล้ว ได้แล้วครับนะ ประมาณนี้ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นชั้น3มั้ง ผมเจอบั๊กอีกแล้ว โอเค เดี๋ยว ยืนดีๆโอเค นะครับ อ้าวครับ เราก็จะมาเริ่มสร้างกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อุปกรณ์นะครับ ในการสร้างนะครับ ก็จะมี อะไรเนี่ย sticky piston นะครับ โอเค นะ แล้วก็ piston นะ แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้ครับ slime block นะครับ redstone comparator นะครับ อะไรวะ button นะครับ button แล้วก็ obsidian นะครับ เรามาเริ่มทำกันนะ แล้วก็ เนี่ยครับ เราเตรียมขุดไปเลยครับ 3x5 ครับ แล้วก็ขุดลงไป2ชั้นนะ ประมาณ2ชั้น ในลักษณะ 3x5 นะครับ แล้วเราก็วาง sticky piston นะครับ ไม่ใช่ในระยะแบบนี้นะ ในแบบนี้นะครับ อ้าว the fuck โอเค ระยะแบบนี้ครับ จากนั้นครับเราก็เอา redstone comparator กดไป2ทีนะครับ2ฝั่งเลยนะ2ที โอเค จากนั้นครับเราเอาบล็อกกั้นตรงนี้ครับ แล้วเราก็ ลาก redstone มาประจบกันนะ โดยที่บล็อกเนี่ยกั้นไว้อยู่นะ จากนั้นเราก็จะเอา obsidian นะครับ รอบตรงนี้ครับ รอบไปเลย แล้วก็วาง slime ไปนะครับ มันมี obsidian แล้วมีอีกบล็อกหนึ่งครับ ที่สามารถไม่ให้ไม่ดูด slime เอ้ยบล็อก slime ไม่ดูดนะครับ พูดสลับกันทำไมเนี่ย แล้วเราก็วางอย่างนี้ครับ แล้วก็เอา button นะฮะปักลงไปประมาณนี้นะ ถ้ากดจะสังเกตว่าเด้งได้สำเร็จลุล่วงนะครับ โอเค แล้วเราก็ เดินขึ้นมาชั้นหนึ่งนะ โอเคครับแล้วก็เราก็วางบล็อก ขึ้นไปอย่างนี้ อย่างนี้ครับแล้วก็เอาเนี่ยครับ sticky piston นะครับวางหงายหน้าขึ้นอย่างนี้ครับ แล้วเราก็วาง slime ใช่สิ โอเค ประมาณนี้ไว้ก่อน เรามาขึ้นฝั่งนี้ครับขูดไป1บล็อก ลากขึ้นมา วางบล็อกขึ้นไป ฮะให้เป็นรูปร่างแบบนี้ครับวางขึ้นมาโยงมา แล้วก็ ชึบ ประมาณนี้ เราก็วางcobblestone นะครับวางกันไว้เลย โอเค เดี๋ยวนะ วางผิดปะวะ ต้องเดินไป2บล็อกแล้วก็ ขึ้น หน้า ผมว่าผมวางผิดแล้วล่ะ ใช่ไหม ขึ้นมา1บล็อก อ๋อ โอเค โอเคครับ นะคนเราก็ต้องลืมกันบ้างนะครับ <laughs> เป็นเรื่องปกติ โอเค วางนี้ฮะแล้วก็เอาหันหน้าเข้าไปฮะไม่ต้องกดไลค์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะแล้วก็วางมา2บล็อกนะครับ แล้วก็วาง redstone มาแล้วก็ repeater วางตรงนี้ฮะแล้วเรากดไป1 2 3ทีนั่นเอง แล้วก็ขึ้นมาอีก2บล็อกครับ ไม่ใช่ต่อมาอีก2บล็อก นะฮะวางไปโอเคจากนั้นฮะเราก็ ขึ้นมาตรงนี้อีก3บล็อกครับ ตึ๊บ เดี๋ยว มันถอยหลังเองกันเนี่ย โอเค วางมาฮะวางต่อมาแล้วก็ วางมางี้แล้วก็เอา sticky piston หันหน้าเข้างี้ครับผมโอเค แล้วก็ วางประมาณนี้ปรับเท่าไหร่วะลืม โหปรับ3เลยเว้ยเฮ้ย โอเคปรับ3นะครับ1 2 3โอเค อันนี้ชั้นแรกน่าจะเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมขอลองก่อน โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาขึ้นฝั่งนี้กันก่อนนะครับ แล้วก็เราเอาบล็อกเนี่ย ต่อขึ้นมา2บล็อกครับนะ แล้วก็เอา piston เนี่ย วางหงายหน้าอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มฝั่งนี้กันบ้าง ขึ้นฝั่งนี้ครับ เราก็จะลาก redstone ขึ้นมานะ แล้วไงวะ ลืม อย่างนี้ โอเค คนเรามันลืมกันได้ครับผม ซึ่งผมทำไว้นานแล้วผมลืมวงจรด้วยแหละ ผมเพิ่งมาอัดคลิปสอนนะฮะ จำจริงอัดไว้นานแล้วนะ แต่ลืม ไม่ใช่สิ ทำไว้นาน แต่ไม่ได้อัดนะครับ โอเค ตกทำไมเนี่ย ตกทำไม ขึ้นเสียงกับเขาหน่อย โอเค โอเค ตรงนี้เราอย่าลืมเอาไว้นี่ฮะ cobblestone อัดไว้ด้วย ไม่ใช่อัดสิปิด โอเค ปิดไว้งี้ ลากขึ้นมาฮะ แล้วก็ กดไปประมาณสัก2ที1ที1ทีพอไหม โอ้โห ผมกดไว้สุดเลย โอเค กดสุดนะครับ ถ้าจะไปทำใน PC มันอาจจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากการล่างวงจรไม่เหมือนกันนะครับ โอเค นะ เพราะว่า PE เนี่ย ผมแก้ ผมนั่งแก้สุด นั่งแก้ทั้งวันเลยนะ คือวงจรมันไม่ได้พอดีกันนะครับ ก็เลยต้องมาปรับนั่งแก้จนกว่าจะพอดี นะ คือก็ได้แล้วเนี่ย มันดีดผมออกมาละ โอเคจากนั้นนะเราเอา obsidian นะวางอย่างนี้ ชั้นนี้น่าจะได้แล้ว และประมาณนะ ประมาณ โอเคครับ สำหรับชั้นนี้ได้แล้วเดี๋ยวเรามาทำชั้นต่อไปกันเลยดีกว่านะ ชั้นต่อไปก็ไม่มีอะไรมาก โอเค ระวังขึ้นมาเลย นี่ครับ ชั้นต่อไปเราจะมาเริ่มกันตรงนี้ครับ เอาวางไปเลยครับ ไม่ต้องกดนะ เพราะผมลองแล้วถ้าเป็นกด2จังหวะมันจะไม่ได้ครับผม ก็ลองถูกลองผิดมาเหมือนกัน จนกว่าจะได้ ตัวส่งเลือกชั้นได้ อย่าเรียกว่าลิฟต์เลย <laughs> นะฮะ เอ๊ะทำไมทุบไม่ได้ โอเค วางมา แล้วก็วางไปเลยแบบไม่ต้องกดนะครับ นี่ผมพอจำได้คร่าวๆนะ <laughs> คร่าวๆนะครับผม เพราะว่าผมก็ สร้างไว้นานแล้ว ว่าจะสอนแต่ลืมสอน ก็เป็นซะอย่างนี้อ่ะ ไม่ได้ลงคลิปมานานเลย โอเค จากนั้นครับลากยาวไปเลย ประมาณ2บล็อก แล้ววาง นี่ ตั้นลงไป อันนี้กดไหมวะ ไม่กดครับผม ก็ลืมๆนะครับ ไม่ได้แก่นะ ลืมๆเฉย ยังไม่แก่ โอเค เราก็ วางปิด เสร็จแล้วครับ วงจร แค่นี้แหละ นะ ไม่มีอะไรมาก แค่บอกรักปวดไม่ใช่ โอเคครับ นี่ฮะ วงจรก็ประมาณนี้ฮะ เสร็จสิ้นละ สำหรับลิฟต์นี้นะครับ ก็นะ ก็สามารถเอา ไอเดียของผมเนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ นะ ซึ่งถ้าใครจะมาทำใน PC นะครับ บอกเลยว่าทำไม่ได้ครับผม เพราะว่าการวางตำแหน่ง Redstone แล้วก็Repeater เนี่ย ไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ การปรับด้วยนะ ก็เข้าใจกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจแชร์ Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ก่อนหน้าฮะ See you again ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่แล้วกัน จุ๊บจุ๊บ